สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ วันศุกร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่หกก่อนว่าเข้าหรือหลุด เอาวันที่ห้าทุกคนจะพูดผิดนะคะ ขอโทษขอไปนะคะพี่น้องวันที่หกสัน วันที่ห้าจะให้เด่นรอบเช้าเก้าและแปดเด่นรอบบ่ายเจ็ดและหกทุกคนมาดูวันนี้ หลุดหมดนะคะ ตัวเด่นมาเลขเด่นประจำวันกับเลขเบิ้ลประจำวันทุกคนรอบเช้ามาห้าสี่ห้าห้าห้าเลขเบิ้ลเลขเด่นประจำวันเหมาหมดเลยนะคะ ทุกคน หามาสามเด้งเลยพี่น้องรอบบ่ายให้เจ็ดและหกหกมาหลักร้อยหลุดพี่น้องค่ะหกสามมาทั้งหน้า หกสามเก้าศูนย์ห้ามาเลขเด่นประจำวันจังหรือไม่คะทุกคน ได้หรือไม่ทุกคนเลขเด่นประจำวันเอา ไปต่อค่ะพี่น้องวันที่หกนะคะ ทุกคน ใกล้แล้วนะพี่น้องเนาะอีกประมาณยี่สิบกว่าวันเจ๊ก็จะได้หยุดทำหุ้นลงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พี่น้องก็ตามหาน้อยไปเด้อค่ะถ้าผู้ใดบ่ตามไป ในกลุ่มที่ใจบางเนาะพี่น้องเนาะใจคำนวณบ่ไหวพี่น้องวันนี้อย่างวันนี้เลิกค่ำนะคะ ทุกคนหุ้นก็จะมาช้านิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะช้าเป็นสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง เลิกหกโมงนะคะ ทุกคนเมื่อนี้ แล้วตาหนางานเนาะค่ะ สำหรับวันที่หกนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้าจะได้สามและสองทุกคนเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นสามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม สามสี่สี่สาม สาม ห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สองสามสามสอง สองสองสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสองสองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สองและหนึ่งทุกคน วันนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะทุกคนขาสองแปดกับสาม สามแปดกับสามเจ็ดไม่เหมือนกันนะคะทุกคนสามแปดกับสามเจ็ดนี้มาอีกหนึ่งสำนักนะคะทุกคนขา <laughs> มันจับบ่คือกันบ่ได้เด้พี่น้องบางมือนะคะทุกคนค่ะใจก็หาความน่าจะเป็นวางไว้ให้บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะทุกคนค่ะ มาดูค่ะทุกคนสองสามสามสอง สองสอง สองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสองสองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง นี่พี่น้องหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะสามสองสองหนึ่ง วันนี้เลขสองเบิ้ลทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล เอฟ ซี ชอบ เบิ้ลสองสองตามได้ถ้าไม่ชอบรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ มาดูค่ะสามสองสองหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสาม สองสามสามสอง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 หนึ่งหนึ่งสองสองกับหนึ่ง สองสามสามสอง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 หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามสามหนึ่ง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวัน ศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่ง เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นรอบเช้าหก สามและสองเด่นรอบบ่ายหกและหนึ่งเป็นสามหกหกสามสามหนึ่งหนึ่งสามติดคู่ตัวเด่นสามหนึ่งหนึ่งสามพี่น้องสองค่ะ สองหกหกสองสองหนึ่งหนึ่งสองติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสอง สองกับหนึ่งก็สองหกหกสองสองหนึ่งหนึ่งสองติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งค่ะหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันประมาณนี้ค่ะทุกคนขอให้ เอฟ ซี โชคดีถ้า เอฟ ซี ชอบนะคะ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันนี้วันที่หกใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขูทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ